สวัสดีครับวันนี้นายเหมร หลังจาก ไม่ได้อัปเดตมา หลายวิดีโอแล้ว ก็คือวันนี้ จะมาทำลาบสูตรแบบของภาคกลางครับผมซึ่งเขาจะต้องตำเครื่องตำพริกลาบก็จะมีพริกมีหอมมีกระเทียมมีข่า มีตะไคร้ นะครับผมอันนี้เป็นเครื่องพริกลาบ ส่วนเนื้ออะไรจะเป็นเนื้อหมู ขีดหนึ่งแล้วก็จะมี ไส้อ่อน มีตับ ครับผม ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา มีมันน้ำมะนาวครับผมเราคั้นไว้นานแล้วจากสวนเราเอง อันนี้ เพื่อความกระชับรสชาตินะก็จะ ใส่ ด้วยครับผมอร่อย อันนี้ผักก็จะมีผักชีฝรั่ง ต้นหอม ผักชีไทย ใบสะระแหน่ ใบมะกรูดครับผมอันนี้ลูกโดดครับผมชอบเผ็ดก็ใส่ได้ ครับ ตอนนี้ เราก็ เครื่องปรุงเรา ดูหมดแล้วใช่ไหมครับ สัดส่วนก็จะประมาณนี้ ก็คือเราก็มาเริ่มทำกันเลยครับผม เดินยัง เราจะทำการคั่ว พริกลาบก่อนครับผมด้วยการ คั่วหอมแดงกระเทียมแล้วก็ตะไคร้ข่า ใส่ลงไปคั่วให้หอมก่อนแล้วค่อยเอามาตำ ขอเวลาคั่วก่อนครับผม ตำพริกให้แหลกก่อนครับ นี่ก็จะเป็นการตำพริกลาบ วันนี้ตำข้าวคั่วเองครับ จะได้หอม เป็นข้าวหอมมะลิครับ เดี๋ยวเราจะคั่วไปแล้วก็ตำเองวันนี้ อันนี้เป็น เตรียมน้ำสำหรับต้ม ไส้กับตับครับผม ก็ ใส่เกลือนิดนึง ครับ เปิดไฟ ไส้ ตับ โอเครอน้ำเดือดก่อนครับ ไส้ล้างเสร็จแล้ว ใส่เลยครับ ตับ ประมาณ20 นาทีมาดู ต่อไปนี้เราจะเริ่มปรุงแล้วนะครับ อันนี้พริกลาบที่เราตำไว้ใส่ไปเลยครับ คน กลิ่นเริ่มหอมแล้วครับ กระชับรสชาติด้วย อูมามิ พอเยอะไป คลุก ให้เข้าก่อนให้เครื่องเข้าดีๆก่อน นี้เป็นลาบแบบภาคกลางนะครับ เขาต้องตำเครื่อง ถ้าเป็นอีสานไม่ต้องตำครับใส่ได้เลยง่ายมาก แต่ก็อร่อย ภาคกลางก็จะอร่อยเหมือนกัน หอม มีขิง มีข่า มีตะไคร้ ต่อไปก็จะเริ่มปรุง ด้วย น้ำปลา2ช้อน ก่อน น้ำมะนาว โอ้ย อีกนิดนึง แค่นี้ก่อน น้ำปลากับมะนาวจะต้องประมาณเท่าๆกัน เริ่มหอมแล้วครับ ต่อไป ข้าวคั่ว ตำเมื่อกี้ ใส่ข้าวคั่วปุ๊บหอมขึ้นเลย ได้เวลาซิมเบิง มันเติมนิดนึง เติมน้ำปลานิดนึง โอเค เราจะเริ่มใส่ผัก อันนี้ หอมแดง สำคัญ หอมแดงต่อไปก็จะเป็น ต้นหอม ผักชี ใบมะกรูด ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นเมนูที่ ถนัดที่สุด อร่อยที่สุด ตามด้วยใบสะระแหน่ ครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยนะครับ เห็นไหมครับลาบสูตรภาคกลาง สูตรกำแพงเพชรครับ คนกำแพงไม่ได้ทำ คนเหม็นทำเอง ครับนี่หน้าตาเป็นไงครับ ลาบภาคกลาง เดี๋ยวเรามาตกแต่งด้วย สะระแหน่ นะครับเดี๋ยวชิมให้ดูครับ อร่อย ใช้ได้อ่ะ หมดข้าวกี่จานเนี่ย ไปกินข้าวได้เวลาแล้ว เที่ยง18 นาที ใช้เวลาทำประมาณ2 ชั่วโมงครับผม ก็ได้กินครับแต่ ชอบครับ เมนูนี้ ได้กินใช้เวลา2 ชั่วโมงก็ไม่นานครับ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามให้กับช่องนายเหมร สวนครัวนายเหมร เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปวิดีโอทำอาหาร ในครั้งต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ